เงินล้านไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยและไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป คนจำนวนไม่น้อยเริ่มจากศูนย์ แต่จะค่อยๆขยับจนถึงจุดนั้นได้ สิ่งที่เขาใช้ ไม่ใช่โชคหรือเส้นสาย แต่มันคือวินัย ความเข้าใจเรื่องเงิน และระบบเล็กๆที่ทำเป็นประจำ ไม่มีใครตื่นเช้ามาแล้วเจอเงินล้านในบัญชี แต่ทุกคนสามารถเริ่มสร้างก้าวแรกได้ทันที จากตรงที่ตัวเองยืนอยู่ ไม่ต้องมีทุนเยอะ ไม่ต้องมีอาชีพหรู ไม่ต้องฉลาดสุดในกลุ่ม ขอแค่มีวิธีคิดที่ถูกต้อง และใจที่จริงจัง วันนี้เราจะพาคุณมาดูว่า ถ้าเริ่มจากศูนย์ มีอะไรบ้างที่คุณทำได้ เพื่อให้เงินล้านไม่ใช่แค่คำว่าสักวัน เริ่มจากการเข้าใจเงินให้มากกว่าการหาเงิน เพราะคนจำนวนมากหาเก่ง แต่เก็บไม่อยู่ใช้ไม่เป็น ก่อนจะคิดว่าเงินไม่พอ ต้องดูให้ชัดว่าเรารั่วตรงไหน เขียนรายรับรายจ่ายแค่เจ็ดวัน คุณจะรู้จุดรั่วได้ทันที เงินล้านไม่ได้เริ่มจากการหาเพิ่มเสมอไป แต่มักเริ่มจากการหยุดเสียในจุดที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่เรื่องอด แต่เป็นเรื่องของการเลือกใช้ และเมื่อคุณคุมเงินได้ เงินจะเริ่มคงอยู่ จากนั้นจึงค่อยต่อยอดด้วยการเพิ่มรายได้ ตั้งเป้าเงินล้านให้ชัด วางแผนเป็นภาพเล็ก อย่าคิดแค่ว่า อยากมีเงินล้านแล้วจบ ให้เปลี่ยนเป็นคำถาม ว่าจะเก็บเท่าไหร่ต่อเดือน ต้องหารายได้เพิ่มเท่าไหร่ ถ้าอยากได้ล้านใน ห้า ปี เท่ากับต้องเก็บเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถ้ายังไม่มีเงินขนาดนั้น ต้องหาเพิ่มขึ้น หรือยืดระยะเวลา เมื่อคุณแบ่งเงินล้านออกเป็นก้อนเล็ก คุณจะรู้สึกว่ามันจับต้องได้ มันจะไม่ไกลเกินจริง และเมื่อมีแผนชัด มันจะกลายเป็นเป้าหมาย ไม่ใช่แค่ความฝัน เริ่มต้นได้จากรายได้ประจำของคุณ ไม่ว่าคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่ ให้หักอัตโนมัติไว้ก่อนใช้ เริ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี แล้วค่อยเพิ่มเป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณไหว เพราะเงินที่เก็บก่อนใช้เท่านั้น ถึงจะเหลือจริง ถ้าใช้ก่อนแล้วค่อยเก็บ มันจะไม่เหลือให้เก็บเลย อย่ารอให้เงินเหลือถึงจะเก็บ ให้เก็บก่อนจนกลายเป็นนิสัย นี่คือจุดเริ่มต้นของเงินก้อนแรก ที่คุณไม่ต้องใช้ความพิเศษอะไรเลย นอกจากความตั้งใจ การเพิ่มรายได้นั้นต้องมาคู่กับการไม่เพิ่มไลฟ์สไตล์ หลายคนหาได้มากขึ้น แต่ก็ใช้มากขึ้นตาม จนสุดท้ายจะเหลือเงิน พอๆกับตอนที่ยังรายได้น้อย ถ้าคุณอยากให้เงินล้านมาถึงเร็วขึ้น ทุกครั้งที่รายได้เพิ่ม ให้กันส่วนต่างไว้เก็บหรือลงทุน อย่าเพิ่งขยับรถ โทรศัพท์นัดเพื่อน หรือหาของใช้เพิ่ม เพราะพลังของเงินไม่ใช่แค่จำนวน แต่คือเวลาที่เราปล่อยให้มันได้เติบโต เงินยิ่งอยู่นานยิ่งโตไว ขอแค่คุณไม่ถอนมันออกมาใช้ ตามอารมณ์ของคุณในแต่ละวัน สร้างรายได้เสริมจากสิ่งที่คุณถนัดไม่ต้องไปตามกระแส ไม่ใช่ทุกคนต้องขายของออนไลน์ หรือลงทุนในหุ้น บางคนเก่งออกแบบ บางคนทำขนม บางคนเขียนเก่ง พูดเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งแบบคนอื่น แค่ใช้สิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ให้กลายเป็นการสร้างมูลค่า โลกนี้ให้พื้นที่กับคนที่รู้คุณค่าของตัวเองเสมอ และรายได้เสริมที่มาจากจุดแข็งของคุณ จะทำให้คุณทำได้นาน ไม่เหนื่อยและไม่ต้องฝืน แถมยังกลายเป็นช่องทางหลักได้ในอนาคตอีกด้วย เมื่อคุณเริ่มมีเงินเก็บ อย่าปล่อยให้เงินนอนนิ่งอยู่เฉยๆ เริ่มศึกษาการลงทุนเบื้องต้น ในแบบที่คุณเข้าใจ อาจเป็นกองทุนรวม หุ้นพื้นฐานดี หรืออสังหาริมทรัพย์ขนาดเล็ก อย่ารอให้รู้ลึกถึงขั้นเซียนถึงจะเริ่ม เริ่มแบบที่คุณรู้พอจะเข้าใจ แล้วค่อยเพิ่มความรู้ระหว่างทำ เพราะดอกเบี้ยเงินฝากทั่วไป ไม่พอช่วยให้เงินโตทันเงินเฟ้อได้ คุณต้องใช้ให้เงินทำงานแทนคุณบ้าง และคนที่สร้างเงินล้านได้จริง มักเริ่มจากการลงทุนเล็กๆที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่ลงทุนครั้งเดียวแล้วหวังรวยเร็ว เลิกมองเงินล้านเป็นเรื่องโชค หรือเป็นเพราะพรสวรรค์ แต่ให้มองว่ามันคือผลลัพธ์ของนิสัยบางอย่างที่ทำเป็นประจำ นิสัยเหล่านั้น เช่นไม่ใช้เงินเกินตัว ไม่สร้างหนี้เพิ่ม ไม่ตามอารมณ์ คุณไม่ต้องเก่งพิเศษ ไม่ต้องเริ่มรวย แต่ต้องเอาจริงกับเรื่องเงินของตัวเองให้มากพอ ถ้าคุณดูแลเงินทุกบาทที่เข้ามา มันจะค่อยๆพอกและเพิ่มพูน คนมีเงินล้านไม่ได้มีเพราะพวกเขาโชคดี แต่เพราะเขาให้คุณค่า กับเงินตั้งแต่บาทแรกที่หาได้ และคุณก็เริ่มได้เลยตั้งแต่เดือนนี้ อย่าพยายามสร้างหนี้เพราะอยากได้เร็วขึ้นมากกว่ารายได้ที่โตตามจริง หนี้ที่ดีก็คือหนี้ที่ต่อยอดได้ เช่นหนี้ลงทุนหรือหนี้ธุรกิจ แต่หนี้เพราะอยากได้เร็ว เช่นผ่อนของที่ยังไม่จำเป็น คือสิ่งที่ทำให้คุณวิ่งไล่ตามเงินไปทั้งชีวิต โดยไม่ถึงล้านที่ต้องการเสียที ก่อนจะผ่อนอะไรถามตัวเอง ว่าถ้าต้องจ่ายสดฉันยังจะซื้อไหม ถ้าคำตอบคือไม่ นั่นแปลว่าคุณยังไม่พร้อมจริง คนที่มีวินัยทางการเงินไม่ใช่คนที่รวย แต่คือคนที่รู้จักรอ รู้จักอด รู้จักเลือก และเงินล้านจะมาหาคนที่ใจเย็นพอเสมอ ตั้งระบบการเงินให้ตัวเอง ไม่ใช่แค่มีบัญชีเยอะ แต่ให้แยกบัญชีชัดเจน เช่นค่าใช้จ่ายประจำวัน เงินเก็บฉุกเฉิน เงินสำหรับลงทุน เมื่อมีระบบ คุณจะไม่ต้องคิดเยอะเวลาเงินเข้ามา คุณจะรู้ทันทีว่าแต่ละบาทควรไปอยู่ตรงไหน มันลดความเหนื่อย ลดการใช้ใจตัดสินเงิน และทำให้เงินไม่ปนเปกันแบบไร้ทิศทาง ระบบที่ดีคือเพื่อนที่ช่วยให้คุณมีวินัย คุณไม่ต้องเก่งบัญชี แค่จัดเงินให้มีที่อยู่ แล้วปล่อยให้ระบบช่วยจัดการให้คุณในระยะยาว เปลี่ยนมุมมองจากหาเงินให้พอใช้ เป็นหาเงินให้พอเก็บ เพราะถ้าคุณตั้งเป้าต่ำเกินไป คุณจะอยู่แค่ระดับเอาตัวรอด เงินล้านไม่ได้มาจาก แค่ทำพอใช้จ่ายในแต่ละเดือน แต่มาจากการสร้างส่วนเกิน ให้ได้อย่างต่อเนื่อง ลองตั้งเป้าเก็บเดือนละเท่านี้ เท่ากับต้องหารายได้เดือนละเท่าไหร่ คิดย้อนกลับแบบนี้ จะทำให้คุณเห็นภาพจริงว่าต้องขยับอะไร เป้าหมายที่ชัดเจน จะผลักให้คุณกล้าเปลี่ยนมากกว่าที่คิด และเมื่อคุณเริ่มมองหาเงินเกินใช้ เส้นทางสู่เงินล้านก็จะใกล้ขึ้นเรื่อยๆ รู้จักคำว่ากำไรจริงกับกำไรหลอกให้แยกออกจากกัน หลายคนคิดว่า มีเงินเยอะในกระเป๋าคือกำไร แต่ถ้าหลังจากหักต้นทุน จ่ายภาษี จ่ายค่าแรงแล้ว ไม่เหลือนั่นยังไม่ใช่ คุณต้องรู้ว่ารายรับไหนทำให้เหนื่อยน้อยแต่ได้มาก และรายรับไหนทำให้คุณดูยุ่งแต่เงินยังไม่งอก พอเข้าใจตรงนี้คุณจะจัดพลังได้ถูก เลือกใช้เวลากับสิ่งที่ให้ผลลัพธ์จริง และหยุดหมุนอยู่กับสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ดูยุ่งแต่ไม่ทำให้เงินโต นี่แหละคือเคล็ดลับสำคัญ ของคนที่ขยับจากศูนย์ไปเงินล้านได้ไว อยู่กับคนที่คิดเรื่องการเงินอย่างมีสติ ไม่ใช่แค่เก่งหา แต่ต้องเก่งใช้ และกล้าคิดระยะยาว เพราะสภาพแวดล้อม จะดึงคุณไปในทางเดียวกันเสมอ ถ้าคุณอยู่กับคนที่ใช้เงินตามอารมณ์ คุณจะเผลอทำตาม แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่วางแผนเก่ง คิดดีแล้วก่อนใช้ คุณจะได้รับแนวคิดใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้องฝืน วงสนทนามีผลกับพฤติกรรมมากกว่าที่คิด คนที่ขยับเร็วขึ้น มักเริ่มจากมีเพื่อนทางความคิดที่ส่งเสริมกัน เลือกคบเพื่อนให้ดี แล้วคุณจะเติบโตง่ายขึ้นแบบไม่รู้ตัว วางเป้าหมายเรื่องเงินไว้ให้มีความหมายกับชีวิตคุณ ไม่ใช่แค่อยากรวย หรืออยากมีมากกว่าคนอื่น แต่ให้ชัดว่าเงินล้านนั้น จะพาคุณไปทำอะไรได้ ปลดหนี้ให้พ่อแม่ สร้างทุนเริ่มธุรกิจ มีอิสรภาพจากงานประจำ เพราะเป้าหมายที่มีความหมาย จะทำให้คุณอดทนได้นาน ไม่หลุดตามกระแส ไม่เสียแรงกับเรื่องไม่จำเป็น เงินที่มีเป้าหมายชัดจะมีทิศทาง และคุณจะรู้ว่าควรเดินไปอย่างไร ไม่ใช่แค่เก็บเงิน แต่คือเก็บพลังไว้เปลี่ยนชีวิตจริงๆ ระหว่างทางสู่เงินล้าน จะมีวันที่คุณอยากหยุด อยากใช้และอยากถอย นั่นคือธรรมดาของคนมีเป้าหมาย แต่สิ่งที่ทำให้ต่างออกไป ไม่ใช่ใครมีวินัยทุกวัน แต่คือใครกลับมาไวเมื่อหลุด คุณไม่ต้อง perfect ไม่ต้องประหยัดทุกบาท แต่ขอให้คุณมีระบบกลับเข้าทางเดิมเสมอ อาจตั้งเตือนทุกสัปดาห์ ว่าเก็บเงินได้ถึงไหนแล้ว หรือเขียนเป้าหมายไว้หน้ากระเป๋าสตางค์ แค่บอกใจบ่อยๆ คุณจะอยู่กับเป้าหมายได้นานกว่าที่คิด ลองสร้างรายได้ที่ไม่ต้องใช้แรงให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งทาง เช่นปล่อยเช่าของ หาโปรแกรม Affiliate มาทำ ขาย digital product รายได้แบบนี้ไม่ต้องเริ่มใหญ่ แค่ให้มันเริ่มต้นขึ้น จากหลักสิบเป็นหลักร้อย จากร้อยเป็นพัน แล้วจะค่อยๆขยายเพิ่มขึ้น รายได้แบบไม่ต้องลงแรงซ้ำ จะช่วยคุณได้มากในระยะยาว เพราะพลังของเงินล้าน ไม่ได้อยู่ที่ทำงานหนัก แต่อยู่ที่คุณมีเครื่องมือหาเงิน โดยที่คุณไม่ต้องอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ใครเริ่มเร็วได้เปรียบก่อน แม้จะช้าแต่ถ้าเริ่มจริง มันก็พาคุณไปได้เหมือนกัน มันทบทวนเสมอว่าคุณใช้เงินเพื่ออะไร ไม่ใช่แค่เพื่อซื้อของ หรือให้รางวัลตัวเอง แต่คือคุณกำลังใช้เงินสร้างชีวิตแบบไหน เพราะเงินคือเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย ถ้าใช้ผิดทาง มันก็พาเราหลงไปไกล แต่ถ้าใช้เป็น มันจะพาคุณกลับมาหาตัวตนที่ดีขึ้น ทบทวนเสมอว่าอะไรจำเป็น อะไรคือแค่ความอยาก คุณจะรู้ว่าเงินล้านไม่ใช่เรื่องไกล มันคือผลจากการตัดสินใจที่ดี เพียงวันละนิดซ้ำๆกันเท่านั้นเอง อย่ากลัวกับคำที่ว่าเริ่มจากศูนย์ เพราะคนที่เริ่มจากศูนย์ จะรู้คุณค่าของทุกบาท เขาไม่ใช้เงินโดยไม่คิด ไม่ปล่อยผ่านความรู้การเงิน คนแบบนี้แหละที่พอถึงจุดหนึ่ง จะไปได้ไกลกว่าคนที่ได้เปรียบตั้งแต่ต้น คุณอาจไม่มีต้นทุน แต่คุณมีการเลือก เลือกจะอดวันนี้ เพื่ออิสระวันหน้า เลือกจะเรียนรู้แม้ไม่มีคนสอน และเลือกจะไม่ปล่อยให้ชีวิตวนลูปแบบเดิม แค่คุณเริ่มจากศูนย์ด้วยสติ เงินล้านก็เริ่มนับถอยหลังมาหาคุณทันที เปลี่ยนวิธีคิดจากอยากมีเยอะเป็นอยากใช้เงินให้เป็น เพราะความมั่งคั่ง ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชี แต่คือความสามารถในการใช้เงินให้ได้สิ่งที่มีค่า บางคนหาได้เยอะ แต่ไม่มีอะไรเหลือ บางคนหาได้น้อย แต่จัดการดี มีเก็บ มีลงทุน มีอนาคต คุณไม่จำเป็นต้องรวยเร็ว แต่ต้องไม่หลุดจากทาง ทางที่จะพาคุณไปรวยได้จริง และเมื่อคุณใช้เงินอย่างมีความหมาย คุณจะรู้ว่าเงินล้านเป็นเพียงผลลัพธ์ แต่ตัวคุณคือทรัพย์สินที่แท้จริง ให้เวลากับความรู้ทางการเงินอย่างจริงจัง ไม่ต้องเรียนลึกเหมือนผู้เชี่ยวชาญ แต่ต้องเข้าใจพื้นฐาน ศึกษาเรื่องดอกเบี้ยทบต้น การบริหารหนี้ การกระจายความเสี่ยง สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครสอนเราในโรงเรียน แต่คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน ให้เวลากับมันอย่างน้อยเดือนละสองสามครั้ง คุณจะรู้สึกว่าเรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป และคุณจะไม่หลงกลคำโฆษณา หรือตามคนอื่นไปโดยไม่มีแผน ความรู้คือเกราะ และเกราะที่ดี จะพาคุณไปถึงเงินล้านได้เร็วขึ้น สุดท้ายแล้วเงินล้านไม่ใช่สิ่งที่ไกลเกินฝัน แต่มันคือผลรวมของการตัดสินใจเล็กๆ ที่ทำประจำทุกๆวัน เริ่มจากการวางแผน ใช้ให้น้อย เก็บให้เป็น คิดก่อนซื้อ หาทางเพิ่มรายได้ ฝึกลงทุน และไม่ลืมเป้าหมาย คุณไม่ต้องเก่งที่สุด ไม่ต้องมีจุดเริ่มต้นสวย แค่คุณเดินต่อแบบไม่หยุด แล้ววันหนึ่งเงินในบัญชี จะสะท้อนสิ่งที่คุณพยายามอย่างเงียบๆ และคุณจะรู้ว่า เงินล้านไม่ใช่แค่มีได้ แต่มันเป็นของคน คนที่ใส่ใจพอจะสร้างมันจริงๆ